มองจากด้านข้างแทบแยกไม่ออกเลยว่านี่คือ MU-X รุ่นไหน ไปดูกันว่ารุ่นอะไร เซลหญิง Isuzu Metro ราชพฤกษ์พามารู้จักกับเจ้า MU-X Active หน้า Elegant กันนะคะว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นของตัวรองท็อปหรือตัวท็อปนั่นเองนะคะ เป็นสีเงินนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งวาซูมาแบบจัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือฝากระโปรงติดมาให้ด้วย มาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างจะเป็นล้อขอบ 20 ของรุ่น Ultimate นะคะ มาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้าที่ built-in มาไฟเลี้ยวมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ เพิ่มความหล่อด้วยครอบบันไดมาให้อีกทำให้รถของเราดูหล่อมากขึ้นนะคะ คิ้วกันสาดติดมาให้แบบตรงรุ่นเลย พร้อมกับย้ายเสาอากาศเป็นครีบฉลามนะคะ ด้านบนนะคะ ลูกค้าเลือกสีได้เลยตามใจนะคะ ถัดมาอีกนิดนึงด้านหลังของเราก็จะเป็น ชุดสเกิร์ตของวาซูมาเช่นเดียวกันมาพร้อมกับคาดเอวมีไฟนะคะ ที่เป็นโลโก้ MU-X Sport มากับตัวรถให้รถของเราดูเท่นะคะ สเกิร์ตของเราเป็นวาซูมาแบบ ท่อหลอกท่อเหลี่ยมมาให้นะคะ แล้วก็มองขึ้นไปด้านบนจะเป็นสปอยเลอร์ ครอบไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ ทั้งหมดที่เห็นนี้นะคะ ลูกค้าสามารถออกรถด้วยงบเพียง 129,000 บาทเท่านั้น อยากแต่งตรงไหนเพิ่มเติม หรืออยากติดอะไรเพิ่มเติม สามารถ inbox มาสอบถามเซลล์หญิงอีซูซุเมโทรได้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ